สวัสดีครับ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ หลังจากที่กองหน้าระดับพระกาฬอย่างคาริม เบนเซม่านั้นมีแววว่าจะไม่ต่อสัญญากับเรอัลมาดริดและเลือกที่จะย้ายออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นมันทำให้บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ต่างตาลุกเป็นไฟ และพร้อมจะกระชากตัวเบนเซม่าไปร่วมทัพกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้าสถานีต่อไปที่อาจจะเป็นจุดหมายปลายทางของคาริม เบนเซม่าซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่สถานีต่อไปของคาริม เบนเซม่าทีมแรกได้แก่ โอลิมปิกลียงจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งสำหรับโอลิมปิกลียงนี่เปรียบเสมือนบ้านเกิดของเบนเซม่าเลยก็ว่าได้ เพราะเดิมทีก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริด เบนเซม่านั้นเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของลียงตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยาวจนมาถึงปี สองพันเก้า หรือประมาณ สิบสอง ปีเต็มเลยทีเดียว ซึ่งในตอนที่เขาคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ เบนเซม่านั้นได้เอาบอลทองคำกลับไปฉลองที่สนามของลียงอีกด้วย ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่เขามีให้กับโอลิมปิกลียงเป็นอย่างมาก และมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าคาริม เบนเซม่านั้นจะตัดสินใจย้ายกลับบ้านของเขาหลังจากที่ออกผจญภัยมาอย่างยาวนาน สถานีต่อไปของคาริม เบนเซม่าทีมที่สองได้แก่ บาเยิร์นมิวนิกจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยหลังจากที่เขาต้องสูญเสียเลวานดอฟสกี้ออกจากทีมไป บาเยิร์นนั้นก็ยังไม่สามารถหาเพชฌฆาตตัวแทนของเลวานดอฟสกี้ได้อีกเลย ซึ่งหัวหอกทีมชาติเซเนกัลอย่างซาดิโอมาเน่ที่เพิ่งซื้อตัวเข้ามาร่วมทัพในฤดูกาลนี้ ก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงๆ แถมยังไปต่อยปากเลรอยซาเน่จนน่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นชื่อของคาริม เบนเซม่าดูแล้วน่าจะเป็นอะไรที่เข้ามายกระดับเกมรุกของบาเยิร์นได้อย่างทันตาเห็น และเบนเซม่านั้นน่าจะพร้อมกระสู้ตะข่ายแบบเป็นกอบเป็นกำให้กับบาเยิร์นอย่างแน่นอน สถานีต่อไปของคาริม เบนเซม่าทีมที่สามได้แก่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส แม้ว่าในช่วงหลังเบนเซม่านั้นจะไม่ได้ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติฝรั่งเศส และไม่ได้คว้าแชมป์โลกกับทีม แต่ทว่าทุกคนนั้นก็รู้ดีว่าคาริม เบนเซม่าคือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งการที่ทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศอย่างเปแอสเชกำลังจะเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่ ชื่อของคาริม เบนเซม่ากองหน้าระดับท็อปของโลกฟุตบอล และยังสามารถคว้าตัวมาได้แบบฟรีๆอีกด้วย ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับพวกเขาเหมือนกันซึ่งเปแอสเชนั้นมีพร้อมทั้งเงินค่าเหนื่อยมหาศาล การลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บวกกับแชมป์ที่รอเบนเซม่าอยู่อีกหลายรายการ สถานีต่อไปของคาริม เบนเซม่าทีมที่สี่ได้แก่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ทัพปีศาจแดงในยุคของเอริกเทนฮากยังไม่สามารถโชว์ผลงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็คือการที่พวกเขายังไม่มีกองหน้าตัวจบสกอร์ที่มีฝีเท้าระดับโลก ซึ่งการคว้าตัวคาริม เบนเซม่านั้นดูแล้วน่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนโดยที่แมนยูพวกเขามีพอทั้งด้านการเงินความสำเร็จ อีกทั้งยังมีเพื่อนร่วมทีมเก่าของเบนเซม่าที่ร่วมกันสร้างความยิ่งใหญ่ที่เรอัลมาดริดทั้งคาเซมิโร่และราฟาเอลวาราน ซึ่งถ้าเกิดว่าแมนยูสามารถคว้าตัวคาริม เบนเซม่าไปร่วมทัพได้จริงๆ ทัพปีศาจแดงนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่าอย่างแน่นอน และแล้วก็มาถึงสถานีต่อไปของคาริม เบนเซม่าทีมที่ ห้า ได้แก่ ทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยตัวเต็งอันดับที่ หนึ่ง ที่บรรดาสื่อแทบจะทุกสำนักจากต่างประเทศ ต่างยกให้เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวเบนเซม่าไปร่วมทัพได้ ก็คือบรรดาทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่มีรัฐบาลของพวกเขาคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งจากข่าวที่มีรายงานออกมาคาริม เบนเซม่านั้น ได้รับข้อเสนอโดยตรงจากรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย โดยสัญญาเป็นระยะเวลา สอง ปี มูลค่ามหาศาลถึง สองร้อย ล้านยูโรต่อปี หรือตกเป็นเงิน สี่จุดหนึ่งหก ล้านยูโรต่อสัปดาห์ แถมเบนเซม่ายังไม่ต้องเสียภาษี เขาจะได้ค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังเลือกสโมสรและเมืองที่จะอยู่ได้แบบตามใจ ได้รับส่วนแบ่งจากค่าโฆษณา และข้อเสนอสุดท้ายคือ ถ้าคาริม เบนเซม่าอยากได้อะไรเพิ่ม ก็แค่บอกมาเดี๋ยวพวกเขาจะใช้เงินเสกมันมาให้ ซึ่งข้อเสนอที่เปรียบเสมือนฝันเช่นนี้ มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าคาริม เบนเซม่าจะย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย